ฉันตกหลุมรักเจ้าทานตะวันเหมือนกับตอนที่เธอยิ้มใจฉันจะลายฉันแค่อยากจะเก็บไว้กลัวใครแย่งไป To be my right ให้เธอมั่นใจว่าตัวฉันมีแค่เธอไม่เคยมีใครจะเดินที่เธอได้เลยฉันจะเป็นพระอาทิตย์ส่องแสงให้เธอไม่ต้องกังวลเพราะว่าฉันจะดูแลเธอเธอคือที่หนึ่ง My sunflower เดือน December ที่ฉันได้เจอ You remember ตอนฉันเห็นเธอเธอเกิดคนเก่าเธอทำดีแล้ว Girl I can do it better yeah ooh เพราะว่าเธอคือ my sunshine ooh ไม่ต้องกังวลเพราะว่าผมจะดูแลเธอ